เคยไหมรู้สึกเดินช้าเหลือเกิน ไม่เก่งเท่ากับคนอื่น ไม่ทันโลกเหมือนหอยทากที่ใครๆแซงหน้าไปหมด แต่หอยทากก็มีชีวิตของมัน ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร เพราะจุดหมายของมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความพยายาม หอยทากแบกบ้านไว้บนหลัง บ้านหลังนั้นอาจดูเล็ก แต่โลกทั้งใบของมัน เดินช้าแต่ไม่เคยหยุดเดิน และไม่เคยยอมแพ้ใคร ชีวิตหอยทากอาจดูธรรมดา แต่แอบซ่อนความกล้าหาญไว้ในทุกก้าว เพราะทุกก้าวของมันเดินอาจจะรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ไปต่อ เหมือนโลกอาจจะหมุนเร็ว แต่จงเป็นหอยทากที่ไม่หยุดพยายามเดินจังหวะของตัวเอง อย่าลืมว่าช้าแต่ไม่แพ้ จงภูมิใจในเรา อันนี้ก็มีอยู่จริงจ้า คำโพสต์วันนี้เอาหอยทากมาให้ทุกคนดูนะคะทุกคน สัตว์น่ารักในโลกเราก็มีหลายอย่างนะคะ วันนี้ขอเสนอหอยทากจ้า